โตต้าวีโก้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูถ้าเกิด เวลาเปลี่ยนสายพานน่ะไอ้รุ่นนี้ง่ายนะครับให้ดู timing มัน timing mark หรือ mark มันอ่ะดูสีนี่ก็ได้ที่แต้มเนี่ยแล้วดูที่เนี่ยจริงๆก็ดูที่ฟันเนี่ยนะ ฟันนี้ตรงกับตัวแหลมตัวนี้เลยเห็นป่ะ ตัวนี้จะมีพลาสติกเนี่ยทำแหลมๆไว้เนี่ย ฟันตัวนี้ตรงตัวแหลม แล้วก็โยงมาไอ้ตัวนี้เป็นตัวเตะเฉยๆนะครับตัวเตะเฉยๆ ถอดออกแล้วก็มันจะมีสลักพอใส่เข้าไปดึงสลักออกมันก็จะถีบไอ้ลูกปืนเนี่ยดึงให้สายพานตึง ส่วนปั๊มเนี่ยนะครับให้ดูให้ดีปั๊มตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ที่มันจับมันตรงเนี้ยมันจะมีนะครับเนี่ย เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย ที่เขาแต้มไว้เนี่ย มาร์กตรงนี้นะครับภาพโดยรวมนะครับ ก็คือ timing mark ของ Toyota Vigo นะครับ